ผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยสงสัยกันใช่ไหมครับว่า SUV กับ Crossover มันต่างกันยังไง หรืออาจจะงงกับคำว่า Coupe หรือ Coupe มันต้องเรียกยังไงกันแน่ แล้วมันหมายถึงแค่รถสองประตูหรือเปล่า หนักไปกว่านั้นทำไมบางยี่ห้อเรียกรถของตัวเองว่า Spider แต่บางยี่ห้อใช้ Spyder แล้วมันต่างกันยังไง ไม่ใช่แค่นั้นครับ เราจะพาไปรู้จักกับรูปทรงของรถอีกหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Shooting Brake Ute Landaulet และอีกหลายรูปแบบที่ถึงจะไม่มีในบ้านเรา แต่ก็จะพยายามรวบรวมมาให้หมดครับ ซึ่งก่อนจะไปถึงตรงนั้น เรามาดูพื้นฐานการออกแบบรถกันก่อนสักนิด สำหรับรถยนต์โดยสารมี สาม สิ่งที่ต้องคำนึงถึงนั่นก็คือ เครื่องยนต์ ผู้โดยสาร และสัมภาระ รถยนต์จึงมักถูกแบ่งเป็นส่วนๆ และมีด้วยกัน สาม รูปแบบหลักๆ คือ Three Box Design แต่ละส่วนแบ่งออกจากกันอย่างชัดเจน ซึ่งไม่ได้จำกัดตำแหน่งการเรียงตัว แต่ส่วนมากจะเป็น layout แบบนี้แหละครับ Two Box Design เป็นการรวมส่วนของผู้โดยสารเข้ากับส่วนสัมภาระ มีพบเห็นได้ใน wagon hatchback ทั้งหลายครับ One Box Design กล่องเดียวกันทั้งคัน ส่วนมากคือรถเล็กๆ ที่ส่วนของฝากระโปรงมีระยะสั้นมากๆ หรือในกรณีของรถตู้ เครื่องนั้นอยู่ใต้ที่นั่งคนขับ เอาล่ะครับ พอสมควรแล้ว เจอกันใหม่ตอนหน้า หยอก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 ไปดูแบบแรกกันเลย sedan sedan หรือ saloon หมายถึงรถยนต์โดยสารที่ห้องเครื่องยนต์ ห้องโดยสาร และห้องสัมภาระแยกออกจากกันอย่างชัดเจน ส่วนต้นกำเนิดของคำว่า sedan ว่ากันว่าใช้เรียกพาหนะสมัยก่อน เป็นที่นั่งมีหลังคา ใช้คนหามแบบนี้ครับ สำหรับรถยนต์มีการใช้การประชาสัมพันธ์รถยี่ห้อสตูดเบเกอร์ตั้งแต่สมัยดึกดำดื๋ยส่วนคำว่าเก๋งเชื่อกันว่ามาจากคำที่ใช้เรียกอาคารแบบจีน ที่เรียกกันว่าเก๋งจีน หรือพระที่นั่งเก๋ง และในยานพาหนะคำนี้มีการเรียกใช้เรือที่มีหลังคาคือเรือเก๋งหรือเรือมาดเก๋ง พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศ สองสี่เก้าสาม ให้ความหมายคำว่า เก๋ง ว่าเรือนที่รูปหลังคาแบบศาลเจ้าจีน เครื่องบังมีฝาและหลังคาแบน เช่น เรือเก๋ง รถเก๋ง Station Wagon Station Wagon หรือบางยี่ห้อเรียกกันว่า Estate มีพื้นฐานจากรถ sedan แต่ห้องโดยสารและห้องสัมภาระถูกรวมเข้าด้วยกัน เป็นแบบ Two Box Design ความแตกต่างกับ hatchback คือมีเสาดี ทำให้แนวหลังคาและองศาการเปิดฝาหลังคาต่างกัน รถแบบนี้ได้รับความนิยมในยุโรป ส่วนบ้านเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ Hatchback Hatchback รถแบบนี้ฝาท้ายเปิดได้ มีทั้ง สาม ประตูและ ห้า ประตู หรือจริงๆแบบ สี่ ประตูก็มี จุดเด่นของรถแบบนี้คือ ฝาท้ายที่ทำให้สามารถใส่ของชิ้นใหญ่ได้นี่แหละครับ ถึงจะเป็นรถคันเล็กก็บรรทุกของได้เยอะจนน่าตกใจเลย Coupe Coupe หรือออกเสียงแบบอเมริกันคือ coupe คำนี้ในฝรั่งเศสมีความหมายว่าตัด มีที่มาจากรถม้าชนิดหนึ่งที่ถูกตัดที่นั่งด้านหลังออก ทำให้เหลือแค่สองที่นั่ง ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก สมาคมวิศวยานยนต์เสนอให้คำว่า coupe หมายถึงรถยนต์ที่มีหลังคาปิด และมีสองที่นั่งถึงสามที่นั่ง และนับจากยุค หกสิบ คำว่า coupe และ coupe ก็ถูกใช้อย่างแพร่หลายโดยจะหมายถึงรถยนต์สองประตูสองที่นั่งเป็นหลักครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เริ่มมีการใช้คำนี้กับรถสองบวกสองหรือรถสี่ประตูด้วย โดยรวมแล้ว coupe สามารถแบ่งรูปแบบต่างๆได้อีก เริ่มจาก Hardtop Coupe รถสองประตูที่ตัดเสา บี ออก ได้รับความนิยมมากในช่วงยุค ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แต่เริ่มหายไปเนื่องจากความกังวลในเรื่องความปลอดภัย และมีต้นทุนการผลิตที่สูง Business Coupe หมายถึงรถสองประตูสองที่นั่ง หรือมีที่นั่งด้านหลังแต่ถอดออกได้ เป็นที่นิยมในอเมริกาช่วงยุค สามสิบ โดยเฉพาะเซลแมนที่สามารถบรรทุกข้าวของไปในท้ายรถได้ด้วยครับ Club Coupe ตรงข้ามกับแบบเมื่อกี้ครับ เพราะเบาะหลังถูกเพิ่มขนาดให้นั่งได้สี่คน Four Door Coupe หรือ Quad Coupe มีรถหลายรุ่นที่พ่วงคำว่า Coupe มาด้วย ถึงแม้จะเป็นรถสี่ประตู ซึ่งโดยรวมแล้วความแตกต่างจากตัว sedan คือแนวหลังคาจะลาดลง Three Door Coupe มีสี่ประตูแล้ว สามประตูก็มีเหมือนกันครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับ สาม ประตู hatchback ท้ายจะมีความลาดเอียงมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น Alfa Romeo Brera suv Coupe ในปัจจุบันมีการใช้คำนี้กับรถ suv เพื่อสื่อถึงรุ่นที่มีแนวหลังคาลาดลงกว่าปกติ ยกตัวอย่างเช่น จี แอล ซี Coupe Berlinetta Berlinetta เป็นภาษาอิตาเลียน แปลว่า Little Saloon จะนับว่าเป็น coupe ก็ได้ครับ โดยคำนี้มักถูกใช้กับรถของอิตาเลียนทั้งหลาย Fastback Fastback หมายถึงรูปทรงของแนวหลังคาที่ลาดลง บางยี่ห้อเรียกกันว่า Sportback Liftback กับ Fastback ไม่ได้มีความหมายเดียวกัน เพราะรถบางรุ่นมีแนวหลังคาแบบนี้ แต่เปิดฝากระโปรงท้ายแบบธรรมดา ยกตัวอย่างด้วยรถสมัยก่อน จะเห็นภาพชัดเจนขึ้น เช่น Mustang ปี หกเจ็ด ที่เป็น Fastback แต่ Celica ปี เจ็ดเจ็ด เป็น liftback ครับ liftback liftback หมายถึงรถที่ยกฝาท้ายได้ จริงๆก็คล้ายกับ hatchback แต่องศากระจกหลังมีความลาดเอียงมากกว่า จนเป็นทรงแบบ fastback Notchback ดูจากภายนอกแล้ว Three Box Design ในไทยน่าจะเรียกกันว่าท้ายกระเทย ในปัจจุบันไม่ค่อยมีรถรูปทรงนี้แล้วล่ะครับ ยกตัวอย่างที่ชัดเจนคือ เอ อี แปดหก ที่มีทั้ง liftback และ Notchback นั่นเอง Kammback Kammback พูดง่ายๆก็คือ Fastback ที่ถูกตอนท้าย ตัวอย่างเช่น Shelby Daytona Coupe Convertible Convertible หรือ Cabriolet เดิมทีถูกใช้เรียกรถม้าที่พับหลังคาได้ เมื่อมาอยู่ในรถเลยหมายถึงรถที่พับหรือถอดหลังคาได้ โดยหลังคาพับได้มีหลายรูปแบบ เริ่มจากหลังคาอ่อน ซึ่งจะมีทั้งที่ใช้ผ้า ผ้าใบ ยาง หรือ พี วี ซี ก็มีครับ แบบหลังคาแข็ง บางครั้งถูกเรียกว่า Coupe Convertible หรือ Coupe Cabriolet แบบสุดท้ายคือ Detachable Hardtop หมายถึงหลังคาแข็งแบบถอดได้ ถอดแล้วก็วางไว้บ้านนั่นแหละครับ ไม่ต้องเอาไปไหน รถกลุ่มนี้สามารถแบ่งประเภทแยกย่อยได้อีก เริ่มจาก Cabrio Coach หมายถึงรถที่สามารถถอกหลังคาออกสู่โลกภายนอก แต่ยังมีโครงหลังคาอยู่ Landaulet เป็นเหมือนกับรถเปิดประทุน แต่เปิดแค่ครึ่งหลัง รถเปิดประทุนไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นแบบรถเก๋งเสมอไปครับ ในรถออฟโรดหลายยี่ห้อก็มีทางเลือกรุ่นเปิดหลังคาได้ด้วยเหมือนกัน Roadster เอาละครับ มาถึงตรงนี้น่าจะเริ่มงงกันแล้วว่า Roadster กับ Convertible มันต่างกันยังไง สรุปง่ายๆเลยก็คือ Convertible หมายถึงรถอะไรก็ตามที่พับหลังคาได้ บางครั้งเป็นรถสองบวกสอง ขณะที่ Roadster จะเป็นรถที่เปิดหลังคาหรือไม่มีหลังคา และจะโฟกัสไปที่การขับขี่โดยเฉพาะ โดยรถบางยี่ห้อจะใช้คำว่า Spider ซึ่งมีที่มาจากรถม้าชนิดหนึ่งในสมัยก่อน ซึ่งมีล้อขนาดใหญ่ดูระยงระยางเหมือนแมงมุม ส่วน Spider ก็มีความหมายเดียวกันนี่แหละครับ จุดสังเกตคือมักจะเป็นรถอิตาลีหรือรถเยอรมัน เชื่อกันว่าเป็นการฟังผิดเพี้ยนจากคำว่า speeder หรืออีกทฤษฎีก็บอกว่าเป็นคนอิตาลีสะกดผิด อีกชื่อหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ยินแล้วก็คือ Barchetta ซึ่งหมายถึงเรือลำเล็กๆครับ Targa Top Targa Top หมายถึงรถที่ถอดส่วนของหลังคาออกได้ ถอดเฉพาะหลังคาครับ โครงกระจกยังอยู่ มีรถหลายรุ่นที่ทำหลังคาแบบนี้ออกมาขาย แต่ไม่สามารถเรียกว่า Targa Top ได้ เนื่องจาก Porsche ได้จดลิขสิทธิ์การใช้คำนี้กับรถของตัวเอง ซึ่งก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง Targa T-Top T-Top ก็คล้ายกับ Targa ครับ แต่มีคานตรงกลางทำให้เหมือนตัว T Shooting Brake ที่มาของท้ายแบบนี้มาจากสมัยก่อนจะมีการใช้รถม้าในการล่าสัตว์ และท้ายรถใช้เพื่อขนปืน เอาง่ายๆเกือบทั้งหมดมันมาจากรถม้ารถลากนี่แหละ ส่วนในรถยนต์จะเป็นรถสองประตู หรือรถเปิดประทุนที่ถูกต่อท้ายออกมา ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สาม ซึ่งมีฉายาว่ารองเท้าตัวตลก นั่นก็เพราะรูปทรงที่แปลกประหลาดแบบนี้ครับ อีกคันก็คือ Ferrari จี ที ซี โฟร์ หรือ โซ Minivan Minivan หรือ Multi Purpose Vehicle เรียกสั้นๆว่า เอ็ม พี วี เป็น One Box Design หรือ Two Box Design พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง และนิยมใช้ประตูสไลด์ มีหลายขนาดให้เลือกใช้ตั้งแต่ใหญ่ถึงเล็ก เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวจริงๆ Microvan รถตู้คันกระจิ๋วหลิว ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่น หรือที่เรียกกันว่า เค อี คา Panel Van เป็นรถแวนที่ทำไว้ใช้ส่งของเป็นหลักครับ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าต่างหลัง เพราะไม่มีคนนั่งอยู่แล้ว บางที่เรียกรถแบบนี้กันว่า Light Commercial Vehicle หรือ แอล ซี วี ส่วนผมจะเรียกว่ารถขโมยเด็กครับ Pickup Truck Pickup Truck รถกระบะ เป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสหรัฐ เช่นเดียวกับประเทศไทย จุดเด่นก็คือบรรทุกก็ได้และลุยได้ดีมากครับ SUV SUV หรือ Sport Utility Vehicle ในจุดเริ่มต้นเป็นการเอาโครงสร้างของ Light Truck มาวางห้องโดยสารแบบ Two Box Design ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในสหรัฐอีกแล้ว จะบอกว่าเป็นบ้านเกิดของรถประเภทนี้ก็ได้ครับ ต่อมามีการหันมาใช้แพลตฟอร์มของรถเก๋งมากขึ้น รถแบบนี้จึงเรียกกันว่า crossover ซึ่งหมายถึงการข้ามสายพันธุ์นั่นเอง การแบ่งขนาดของ SUV เริ่มจาก Mini SUV เช่น Jimny Compact SUV เช่น Defender เก้าสิบ Mid-Size SUV หรือ Cookie และ Full Size คือ Land Cruiser ทีนี้ในบ้านเราจะมีอีกคำหนึ่งเพิ่มขึ้นมาให้งงกันเล่นๆ คือ ppv คำนี้ย่อมาจาก Pick Up Passenger Vehicle คำนี้เป็นคำที่กรมสรรพสามิตใช้จำแนกประเภทของรถยนต์อเนกประสงค์ที่สร้างจากพื้นฐานรถกระบะ ดังนั้นคำนี้มีใช้แค่ในประเทศเราเท่านั้นครับ Ute หรือ Utility Vehicle หมายถึงรถกระบะที่สร้างขึ้นจากรถเก๋ง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือ Holden Ute เอช เอส วี Maloo ถ้าตัวอย่างในบ้านเราก็เป็น Nissan เอ็น วี ครับ limousine limousine หรือ Limo เป็นจังหวัดหนึ่งในฝรั่งเศส ซึ่งเอามาใช้เรียกรถได้ไง อันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ครับ รถแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นรถดัดแปลง มีบริษัทรับจบงานแบบนี้อยู่ โดยรถประเภทนี้จะถูกใช้กับบุคคลสำคัญ และจริงๆก็มีบริการให้เช่าด้วยเหมือนกันครับ Hearse Hearse เป็นรถที่ถูกต่อเติมช่วงท้าย เพื่อจุดประสงค์เดียวนั่นก็คือขนศพ มีที่มาจากรถม้าเช่นกันครับ ซึ่งบริษัทสำหรับทำรถ limousine ก็มักจะรับดัดแปลงรถแบบนี้ด้วย Recreational Vehicle Recreational Vehicle หรือ อาร์ วี หรือ Motorhome แล้วแต่จะเรียกครับ มันคือรถบ้านนั่นเอง ได้รับความนิยมมากในสหรัฐ ซึ่งจะใช้ขับท่องเที่ยวไปตามภูมิประเทศ ข้างในก็จะมีครบเลยครับ ทั้งห้องน้ำ ห้องครัว ที่นอน โต๊ะ เรียกว่าไปไหนก็ได้ รุ่นที่ได้รับความนิยมในสมัยก่อนคือ จี เอ็ม ซี Motorhome รถของปู่แม็กซ์นั่นเองครับ
ดังที่เธอรักเขา
Buggy Buggy หมายถึงรถที่สร้างขึ้นเอง หรือดัดแปลง โดยส่วนมากจะใช้วิ่งในทางออฟโรด และมีหลายชนิดด้วยกัน จุดเด่นคือน้ำหนักเบา เพราะตัวรถแทบจะเหลือแต่โครงครับ เอาล่ะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับรถชนิดต่างๆ แล้วอย่าลืมเข้าไปสั่งตัดเลนกับ iWear และแจ้งโค้ดลับ Sandwish Media เพื่อรับกรอบแว่นตามูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูลายแทง สาขาทั้ง ยี่สิบหก แห่ง ใบ้ให้ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในปั๊มนั่นแหละครับ